โอเคครับทุกท่านครับก็มาครับมาเจอกับช่องผู้พันก๊อบ Official v2 นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้มาอยู่ที่หน้าเกมของ Tiger เอ้ย Fortune Tiger นะครับหรือว่าพยัคฆ์แห่งโชคลาภนั่นเองนะจ๊ะก็ อย่าไปดูในกลุ่ม Lucky Time นะครับนี่ก็มีแจ้งเข้ามาในช่วงเวลาตอนเที่ยงของเฮียหมีนะครับมีเกมแปะมีเกมมาจองเว2และก็มีเกมอาพอลโลนะครับซึ่งเป็นเกมน่าเล่นอีกค่ายหนึ่งคือค่าย PP นะครับค่าย PP ก็มีซามูไร โอ้โหเกมเยอะแยะมากมายนะครับ ค่ายโจ๊กเกอร์ก็อีก4เกมนะครับก็ในกลุ่มก็จะมีประมาณนี้เพื่อนๆครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ มีคนไปแตะวัวด้วย นะครับกลุ่ม Lucky Time กลุ่ม Lucky Time คืออะไรกลุ่ม Lucky Time คือกลุ่มที่มีไว้สำหรับการแจ้งเกมนะครับก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันไม่ได้ 100% นะครับต้องเล่นด้วยความระมัดระวังและมีสติด้วยเพื่อนๆครับนะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามนะครับและชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สนใจเข้ากลุ่มคอมเมนต์เล็กใต้คลิป มา วันนี้มาด้วยทุน690เดี๋ยวมา ไล่ bet กันก่อนเพื่อนๆครับไล่ bet ก่อนดูว่า bet ไหนมีการคำนวณดีๆเอาเอ้ยเอ้ยแค่เกือบแค่เกือบ <laughs> นึกว่าจะโดนซะแล้วไม้แรก5 บาทยังไม่ work โอ้ยยกเงินยกทอง แค่เกือบแค่เกือบใจเย็นๆแค่เกือบไป30อุ้ยเยอะไปว่ะ30เยอะไป30เยอะไปไม่เอาไม่เอา เอาไป50แล้วกันจะได้ไม่เยอะ <laughs> เอาไป10แล้วกันนะครับไป10แล้วกันนะ กดไปสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อย auto โอ้ยไม่มีคำนวณเลยครับ ลดก่อน ไป5 บาทก่อน เฮ้ยทำไมไม่มีคำนวณเลยอ่ะ10 บาท อุ้ยทำไมหน้ามันสว่างวะทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอายิ่งสว่างไปอีก เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ <laughs> มาไปต่อครับ บางทีหน้ามันขาวไปนะขาววอกก็เรียกขาววอก ขยายตัวหน่อยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยไม่มีคำนวณเลยทุกคนครับเป็นอะไรเนี่ย พอเปลี่ยนเบ็ดมีอาการเกือบ ลองเปลี่ยนแล้วก็เกือบไหม แบบนี้เขาเรียกวายวอดวายวอดโอ้ยเกือบอีกแล้วครับ bet 10เกือบบ่อยนะงั้นเราไป bet 10ครับยาวๆไป มา auto บ้าง มาเอาดิโอ้ยไม่คำนวณแต่ให้ถุงมาเลยนะครับ อุ๊ยปินหรือยกปินอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย แต้มแปงไปดิทุกคนครับโอ้โห250คูณ10ได้เท่าไหร่ 2,500 นอนอไปก่อน โอ้โหปั่นอยู่เกือบ5 นาทีนะครับมีคำนวณ2 ครั้ง เยี่ยได้ซองทีเดียวเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้โห นี่มันเป็นข้อดีของเกมแบบนี้แหละหนูทองวัวทองแล้วก็เสืออ้วนนะครับ3เกมเนี้ยมันจะเป็นเกมคล้ายๆกัน
Nice.
เลยเดี๋ยวมันก็เงียบต่อนะครับ โอ้โหโดดดีโดดดีโดดสวย
Yeah.
กระโดดตบหน้าเน็ตเลยเพื่อนๆ <laughs>
Nice.
Nice nice you nice คำนวณ you nice โอ้โห แต่ก็ดีแล้วนะดูดิทุน600กว่าบาทนะครับ ได้มา 2,700 แล้ว
Nice.
สวยครับ ถุงไม่ใช่ถุงดิอ่างเปา <laughs> ไม่ดูยังไงเป็นถุง เงียบจังเลยเนาะ เหลือ7หมุนนะครับ
Yeah.
อัพเป้า โอ้โดดยากมาก แต่โดดทีนึงก็ได้ลุ้นเลยนะ โชคดีไปโชคดีไป มา เบ็ดร้อย โอ้โหอะไรครับนี่อะไรครับเนี่ย โอ้โหได้ทีละ60มาเอ่ยมาเอ่ยมาเอ่ย ได้ส้วมอีกแล้ว
Nice.
โอ้ยอม ลดดีกว่า
Yeah.
50
Nice.
แม่เฮ้ยตัวประทัดนี่ได้เท่าทุน อะไรครับเนี่ยทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย อันที่จริงถ้าจะเลิกก็เลิกได้แล้วนะครับแต่ ดูว่ามันจะเร็วไปก็เลย
Nice.
เล่นต่ออีกสักนิดหนึ่งโอ้โห ไป30แล้วกัน โอ้นี่สลับจน ไม่รู้จะสลับยังไงแล้วนะครับ <laughs> คำนวณแทบจะไม่มีเลย <laughs> ทีเดียว มา นึกว่าจะเข้าไป30สวยอย่างแรง โอ้โห เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วแบบนี้เหนื่อยแล้ว
Nice. Nice.
อู้แบบนี้เสี่ยงยากนะเพื่อนๆนะ ไปให้สุด มาทีโดดอีกสักทีหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหมึงจะเบ่งอะไรเยอะแยะ มึงขี้เหนียวไอ้ขี้เหนียวไอ้เสืออ้วน มา เอาดิมึง เอาดิมึง โอ้โหยังเบ่งอย่างเดียวเลยนะครับคือมันแค่เฉียดไปเฉียดมานะแต่ว่ามันยังไม่ได้ให้เราสักทีนึงดูดิ โอ้โห จะหมดแล้วอ่ะเพื่อนจะหมดแล้วอ่ะเพื่อน
Nice.
ขอจักหน่อยเร็วๆ6 ครั้ง โอ้เสียงมา
Nice.
โอ้ยยานะบังเกิด โอ้โห ไม่ไหวเพื่อนเหลือ150ได้กลับมาได้กลับมา ขออีกขออีก ขออีกเพื่อนๆครับเข้าเป็นร้อยไอ้เย็นโดเย็นโด ตัวแพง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 เต็มแพงอุ้ยเหลืออีก2ช่อง อีกทีเดียว โอ้โหตกวายเรียบร้อยทุกคนครับเรียบร้อย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยแบบนี้ก็ต้องบอก เสร็จโก ดู ครับทุกคนครับโอ้โห my god โอ้ my god แม่ เต็มลำเต็มลำ <laughs> ปอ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  โอ้โห สุดเกินโอ้โหปั่นมาตั้งนานเลยครับแม่จาก 2,000 กว่าบาทนะดูดิเกือบหมดไปเพื่อนๆครับ โอ้โห พลิกพลิก พลิกนรก โอ้ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับก็ใครอยากให้เล่นเกมอะไรทำเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับพอก่อนเลยเพื่อนๆครับไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วได้แค่นี้โอ้โหถือว่า อัจฉริยะอัจฉริยุอัจฉริยะมันนะครับ <laughs> ไปเลยครับสวัสดีครับ